สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มานา หมู่บ้านอยู่ชัยภูมิ มื้อนี้มาฮอดโกสุมสารคามแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย บ่เรื่องบ่น่าสิเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น
เกิดอิหยังขึ้นกับพ่อยุทธแล้ว
จอดอยู่นะดีๆ จะได้จะมาดวงคักดวงแน่แท้ คันทรงหลุดพี่น้อง คันทรงหลุดบัดนั้น บัดสิถอยเมียบ้านไหมเอา แล้วมันหลุดไปเมื่อไหร่เนี่ย
เกือบไปแล้ว
มึงแน่ห้อยขูดมาพี่น้อง ขูดมาเอา
ใส่
เออ
ใส่หม่องมันหลุดเถอะ
นี่ดิ นี่ดิ เสียวใส่จังใดเนี่ยเอา
นั่นบ่หม่องมันหลุด
นี่แล้ว
หม่องอันนั้นบ่ บ่หม่องน็อตโกโดอยู่นั่น
แม่น มันหลุดโบออกมานี่นะ
ว้าย
มันหลุดได้จังใดอ่ะ เป็นไปได้ยังไง ขันจังใดบัดนี้ มันสิขันได้
เฮ็ดจังใดล่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นบ่ล่ะเฒ่า
น็อตนี่แหม่หลุดได้จังใดเนี่ย เขาคือจังเสกอยู่มึงวานก่อนนี่เนี่ย หมุนออกจังใดนี่ บัดนี้สิได้น็อตใส่มาใส่แทนบัดนี้เอา งึดงอหม้อแตกตัวพี่น้อง หลุดได้จังใด
เกือบไปแล้วเพราะในดุด
ยกขึ้นมาได้ยกล้อไปจังใด
ได้บ่ล่ะไง เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง มาซอยแหน่ <laughs> พิกัดอยู่หน้าเด้อ
น็อตก็บ่มีบัดนี้
อุ้ย
บ่ได้เสียกผูกไปคือพญาสมบูรณ์นี่ติ สมบูรณ์ก็เสียกผูกตัวนี้แต่
เสียกผูกไปเฮ็ดอยู่บ้านบ่ บ้านสร้าง
พุ่นแล้ว เข้าศูนย์พุ่นแล้ว
ใช้ทางนี้แม่นหม่องใดเนาะ
อือหือ
ทางนี้แม่นหม่อง
นี่เด้ก็หม่องพาล้อเลี้ยวไหม
นี่บ่
ตัวพาล้อเลี้ยวเลย
มันน็อตเสียไปไสล่ะบัดนี้
จักมันเสียไปไสบ่ ไม่รู้ว่ามันพาหม่องไหนเอา
อิหยังล่ะไง เจ้ายกขึ้นนี่เจ้ายกลง
เดี๋ยวน็อตตัวนี้มันไปไหนล่ะพี่น้อง
คันส่งหลุด โอ้ย นี่ที่เขาว่าเกิดอุบัติเหตุคันส่งหลุด
แม่น คันส่งตัวที่พารถเลี้ยวอ่ะ ไม่ใส่ล่ะพี่น้อง มาใส่ไว้ที่เหนียว มันเป็นไปได้ยังไง แทบไม่เชื่อสายตา แล้วมันน็อตเบอร์อะไรเนี่ย เกลียวมันก็เกลียวเฉพาะด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วมันต่อออกได้ไหมเนี่ย มันก็เปลี่ยนทั้งสุดสันที
โอ้ย มีแต่แนวใจเถอะล่ะ จังได๋
ตัวสำคัญสุดนี่ ตัวพารถ ไปได้ ไปได้กับมันตัวนี้แหละเนาะ
เขาเฮ็ดมื้อนั้นมันหลวมสิ
หือ
ไปฉีดอันนั้นมื้อนั้น ไปฉีดน้ำมันมื้อนั้น
บ่แล้ว
มันหลุดออก มันหลวม มันหลุดติ
จะต้องได้ประคองกลับบ้านแล้วเนี่ย ตัวน็อตตัวนี้ก็ไม่มีด้วย มันใช้น็อตอะไรล่ะพี่น้อง
เอาเชือกมัด
เชือกมัดพอได้
เข้าบ้าน
แล่นไปตลาดติ
เข้าบ้านนี่แหละ
เชือกมัดก็มัดบ่ได้จะเท่ากับตัวผ้านี่
หือ
ตัวผ้าหลอดรถเลี้ยวเนาะ
เฮ็ดจังได๋ซั่น เจอสถานการณ์จังได๋ซั่นเฒ่า
นอนอยู่หน้านี่แหล้ว มันตกอยู่ไสวะ
หาเบิ่งที่ละเฒ่า เอ้ย โทรหาลูกดู
โทรหาลูกเฮ็ดหยัง
ชมพู่หา <coughs> เอามอไซค์ออกมาซั่นเนาะ นำหานี่แหละ
นำหาน็อตเนี่ยนะ
เออ
นี่ก็สิมอไซค์ออกมาเราไปซื้อใหม่เหรอ ซื้อตลาดนะ ซื้อตลาดมาเปลี่ยน มีขายอยู่ดอก
ก็นั่นแหล้ว ก็มันไว้นี่ตัว อัดสามเมียบ้าน
นี่คือมันตอกออกสินะ ขันตัวนี้ มันจะได้เปลี่ยนหมดชุดเนี่ย บัวนะเนาะ ซื้ออยู่ตลาดก็ได้ตัว กี่บาทเด้อ
จอดไว้นี่ละ โทรหาชมพู่มาฮับ นี่เดี๋ยวพี่น้องก็แล่น แล่นมา แล่นมาก็มาจอด พอหยุดสิถอย
ถอยเมือบ้าน
เมือบ้าน อยู่ทางหนองสา ตื่นแล้วละ บรรยากาศลมแรงติหื้อพี่น้อง ทางอื่นมันคือท่วม บัดทางกับของคือแล้งแท้ละบัดนี้ จอดไว้นี่ทนตัว หาเห็นบ่ล่ะ <laughs> พี่น้องข่อย โอ้ย ซื้อมาจังใดคือบ่กิน พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เกิดเหตุอิหยังขึ้น
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง